ไม่มีอะไรบังเอิญในโลกนี้นะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้ตรงกับวันอังคารนะคะท่านผู้ชมฝนตกทั้งคืนเลยนะคะเพิ่งหยุดไปนะคะ บ้านแอดบ้านใครฝนตกบ้างคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดินทางไปไหนก็ให้เดินทางปลอดภัยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะโรคภัยไข้เจ็บเยอะมากนะคะโควิดก็ยังไม่จบเลยนะคะท่านผู้ชมดูแลสุขภาพเนาะล้างมือบ่อยๆนะคะ วันนี้นะคะแอดมินมีแนวทางนะคะของหมูทองนะคะงวดนี้นะคะเน้นๆให้เลยทั้งสามตัวและก็สองตัวนะคะงวดที่แล้วใครโชคดีแอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะส่วนใครที่ผิดหวังนะคะ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อในคลิปนี้ได้เลยนะคะแอดเชื่อว่ามีโชคแน่นอนนะคะ ตัวเลขในคลิปนี้นะคะมีไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมก็จะมีตัวเน้นตัวรองให้แล้วก็สองตัวสามตัวให้เหมือนเดิมค่ะท่านผู้ชม ก็ลองพิจารณาดูนะคะแอดก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สแบงบ้านนานะคะก็ จะไม่ลืมพระคุณเลยนะคะเนาะ เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะจะหาตัวเลขดีๆเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะ เข้าพรรษาก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะใครไปทำบุญที่ไหนบ้างคะแอดก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ของสแบงบ้านนามีโชคมีลาภมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็โชคดีตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะคะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานการเงินนะคะทุกๆอย่างเลยนะคะขอให้ราบรื่นนะคะแล้วก็ ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะครอบครัวเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะแอดก็มีตัวเลขของหมูทองมาฝากนะคะ แอดอาจจะพูดเร็วไปนะคะท่านผู้ชมก็แอดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะบางครั้งนะคะ แอดอาจจะพูดเร็วหรือว่าพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ บางครั้งนะคะในคลิปนะคะลงวันที่ผิดก็มีนะคะก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ จริงๆแล้วหลงวันหลงเดือนนะคะท่านผู้ชมเนาะก็ต้องอภัยให้แอดด้วยนะคะก็จะพยายามแก้ไขและปรับปรุงนะคะ แนวทางเพื่อนบ้านก็เข้ามาตลอดเลยนะคะเนาะก็เข้ามารับชมรับฟังได้นะคะแล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนดูกันเยอะๆเลยนะคะจะได้มีโชคมีลาภกันนะคะตัวเลขของแอดก็มีไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมเนาะส่วนมากแอดก็จะทำตัวเน้นตัวรองให้นะคะ ก็ให้ซื้อตัวเน้นนะคะใครงบน้อยก็ ซื้อเฉพาะตัวเน้นก็ได้ที่แอดให้ไปนะคะส่วนใครที่ชอบตัวรองด้วยก็จัดไปได้เลยนะคะ ทางช่องก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเลยนะคะใครฝันดีฝันเด่นนะคะสามารถเมนใต้คลิปบอก เล่าสู่กันฟังได้นะคะบอกแอดได้เลยนะคะเนาะ เพื่อนๆเข้ามาดูเข้ามาอ่านนะคะจะได้ ได้บุญได้กุศลด้วยนะคะเนาะความฝันของบางคนอาจจะฝันแม่นนะคะท่านผู้ชมไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะบางคนนี่ฝันแม่นนะคะแต่บางทีแปลไม่ได้ถ้าเกิดได้เป็นตัวก็ดีใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าได้มาแบบต้องมาแปล เอ้ยมันฝันแบบนี้มันต้องเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเนาะก็ว่ากันไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะว่าตัวเลขนะคะเลขมีที่มาของหมูทองนะคะ มีตัวไหนบ้างนะคะท่านผู้ชมดูชัดไหมคะเนาะแอดก็ทำเป็นตัวสีขาวพื้นเหลืองมันก็จะ ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะคะจริงๆมันต้องเป็นตัวสีดำนะคะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะแอดก็จะทำให้ตัวมันดูชัดมากกว่านี้นะคะท่านผู้ชม แอดก็จะมีตัวเน้นให้นะคะทั้งสามตัวแล้วก็สองตัวนะคะตัวรองนะคะท่านผู้ชมดูได้เลยนะคะ ของงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะแล้วก็มีสองตัวด้วยนะคะแอดไม่ได้ลงหนึ่งสี่กับหนึ่งแปดไปนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะพรุ่งนี้วันที่สิบหกวันที่ทุกคนรอคอยนะคะ แอดก็ขอให้โชคดี ให้ เอฟ ซี ของสะแบงบ้านนาโชคดีกันทุกคนเลยนะคะ อยากจะให้มีโชคกันแล้วก็ไปทำบุญนะคะท่านผู้ชมทำบุญที่ไหนก็ได้นะคะบาทสองบาทก็ได้กุศลมหาศาลนะคะ ใจเราตั้งมั่นที่จะทำแล้วยังไงก็ได้บุญนะคะเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สำหรับ ตัวเลขของหมูทองนะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะท่านผู้ชมแอดขออวยพรให้ เอฟ ซี ของสะแบงบ้านนามีโชคมีลาภมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้ อย่าจนขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครอบครัวเจริญรุ่งเรืองนะคะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักนะคะทุกอย่างเลยนะคะแอดเป็นกำลังใจให้นะคะเป็นกำลังใจให้กันนะคะแอดจะหาตัวเลขดีๆเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะรอรับชมได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ